ทุกคนเราดีใจมากเลยที่เราได้เป็นเกียรติรับเชิญจาก Google Thailand นะคะ ก็ซื้อตั๋วจากโคราชกรุงเทพ ที่บขสนะคะ คนละ สองร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ นั่งรถทัวร์จากโคราชไปกรุงเทพนะคะ ที่เลือกขึ้นของนครชัยแอร์เพราะอะไร เพราะสะดวกสบายทุกอย่างค่ะ มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดที่ชาร์จแบตก็มีค่ะ สะดวกสบายทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะ พอเราลงจากหมอชิดแล้วก็ขึ้นรถเมล์ต่อนะคะ แค่คนละ สิบสาม บาทค่ะ ต่อมาแล้วก็ขึ้นรถ BTS จากจตุจักรมาเพลินจิตนะคะ ด้วยราคา สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ คนละ สี่สิบเจ็ด บาทนะคะ นี่ค่ะ สะดวกสบายทุกอย่างค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้ว Park Ventures นะคะ ที่ทำงานของสำนักงาน Google Thailand ค่ะ เรามาชมบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ เป็นออฟฟิศที่สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนนะคะ ข้างบนสำนักงาน Google Thailand ค่ะ นี่ค่ะ มีจุดถ่ายรูปเซลฟี่หลายจุดนะคะ เป็นสำนักงาน Google Thailand ที่สวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย Google นะคะ แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสวัสดีค่ะ สวัสดีเนี่ยเป็นป้ายมองได้สองด้านค่ะ เขาก็จะพาชมอยู่สามชั้นนะคะ มีชั้นสิบ ชั้นสิบสี่ แล้วก็ชั้นสิบหกค่ะ ก็จะมีพวกเครื่องดื่มขนมกาแฟให้รับประทานด้วยนะคะ แต่เราเป็นคนที่ชอบกินรสช็อกโกแลตค่ะ กับขนมปังช็อกโกแลตนะคะ feel บรรยากาศ บรรยากาศดีมากค่ะ ด้านนอกก็เป็นตึกสวยๆ ข้างนอกเต็มเลยค่ะ เป็นตึกที่ดูแปลกตาดีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตึกในเมืองหลวงเมืองใหญ่กทมนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นการเยี่ยมชมออฟฟิศ Google Thailand ที่อบอุ่นมากค่ะ เขาเป็นกันเองค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มอาหาร ครบทุกอย่างค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ ไปกลับไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนค่ะ สะดวกสบายทุกอย่างค่ะ โคราชกรุงเทพไปแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ไม่เกินห้าชั่วโมงค่ะ ก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ยิ่งมีรถไฟ BTS แล้วสะดวกสบายทุกอย่างค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เกียรติรับเชิญจาก Google Thailand นะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มา เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ น้อยคนนะคะที่ Google Thailand จะรับเชิญมาชมในออฟฟิศเขานะคะ ก็บริการดีค่ะ เป็นกันเองมากเลยค่ะ เป็นการเยี่ยมชมออฟฟิศ Google Thailand ที่ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ